สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้ามารับชมรีวิวนะครับเป็นตัว Ford Ranger Raptor ครับวันนี้มาในเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหน้าวันนี้มาในพี่ใหญ่เลยนะนะครับวันนี้พา Raptor มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Euro ไฟว์ แล้วนะครับอ่าเราใช้คำว่าตัว Euro ไฟว์ นะก็คือเป็นมาตรฐานนะครับที่ ตามบ้านเรากำหนดนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมรอบคันนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับคลิกที่เมนูวิดีโอนะครับก็จะมีไล่ๆอยู่นะครับคลิกที่เมนู playlist กับแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับหรือคลิกที่ชุมชนได้เลยนะครับก็จะมี อัปเดตนะครับอ่ะอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับจะเป็น Ford Ranger Raptor Raptor เนี่ยมีเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นเบนซินที่เป็น สามจุดศูนย์ นะฮะแต่คันนี้คันที่มารีวิวเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น ไบเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับตอนนี้คันนี้ยังเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับที่มีระบบช่วยจอดนะครับ แรงม้านะครับสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะฮะราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะอ่ะวันนี้มาในสีขาว นี่ Raptor นะครับไม่มันหล่อจริงๆนะนะครับทั้งหล่อทั้งใหญ่นะครับ ครบจริงๆนี่นะครับ สกู๊ป นะครับอย่างแรกเลยนะครับสกู๊ปทรง Raptor นะครับบางคนเรียกจมูกนะฮะก็เป็นสกู๊ปขนาดเล็กที่อยู่นะครับสองฝั่งกระโปรงนะครับแล้วตัวนี้นะครับสามารถระบายความร้อนได้นะฮะนี่ ครับ มาดูนะครับนี่เลยกระจังหน้านะครับ ที่หลายๆคนต้องบอกก่อนเลยว่าชอบนะฮะแล้วก็เอาไปใส่รถนะครับในหลายๆรุ่นนะฮะแต่ Raptor นะครับกระจังหน้าเขาก็มีความโดดเด่น มากกว่าตัวอื่นเนาะสังเกตจากสีนะครับสีจริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะฮะมันเป็นสีเทานะมันไม่ได้เป็นดำนะครับเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีคำว่า Ford นะฮะ ตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย จะยกมาอยู่ด้านบน นะครับยกมาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยังมีตัวล้างกล้องหน้านะครับนี่แบบนี้ กระจังหน้า Raptor ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมีโครงเหล็กนะแล้วเป็นโครงเหล็กสองอันนะครับมันจะอยู่ด้านหลังด้านบนตรงนี้นะตรงปลายนิ้วกอล์ฟนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นสองชิ้นนะฮะ อ่าบางรุ่นไม่มีบางรุ่นมีชิ้นเดียวนะครับแต่ Raptor แท้มีสองชิ้นแบบนี้นะครับ อ่ากระเถิบมานะครับไฟหน้าแน่นอนครับระดับ Raptor แล้วนะครับต้องเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอด แอล อี ดี แยกสูงต่ำ นะ ไฟต่ำไฟสูงนะครับไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟเลยนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงาน นะแล้วก็กันชน นะครับนี่ กันชน Raptor ครับ Raptor ในด้านหน้าก็จะมีห่วงลากคู่หน้านะครับแต่เขาจะมีตัวปิดเห็นไหมที่เป็นสีดำแบบนี้ปิดเอาไว้ นะแล้วก็ตัว Raptor เนี่ยใต้ท้องนะครับจะมีกันแข็งมาครบหมดเลยนะ นะครับ ชิ้นนี้นะครับกันมอเตอร์นะครับ transfer ถังน้ำมันนะครับพูดง่ายๆพร้อมลุยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มเรามีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ นี่ อ่ะเรามาดูกันที่ระบบนะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับมีระบบป้องกันไฟแยงตานะกล้องสามร้อยหกสิบองศามีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินมีระบบรักษาเลนมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ของเราหยุดยันศูนย์นะ และคันนี้นะครับยังมีระบบช่วยจอดนะครับจอดเทียบข้าง จอดถอยหลังเข้าซองแล้วก็ออกจากเทียบข้างให้นะครับพูดได้ง่าย มาครบนะครับคันนี้ออปชั่นครบจริงๆนะครับ แล้วก็ คิ้วล้อนี่คิ้วล้อทรง Raptor นะครับ อ่ะ ช่วงล่างนะครับโช้ค Raptor นี่ไม่มีแหนบนะ นะครับเป็นโช้คหมดเลยนะครับเป็นโช้คหมดเลยนะโช้ค Fox นะครับ กระบอกโช้คเนี่ยจะเป็น สองจุดห้า นะ นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็นี่เป็นล้อแม็กเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยขนาดสิบเจ็ดนิ้วเป็นสีเทานะครับจับคู่กับยาง บี เอฟ เลยนะครับ บี เอฟ Goodrich นะครับหรือ เค โอ ทู นะครับเป็นยาง เอ ที นะครับที่ต้องบอกก่อนเลยนะมันเป็น King of เอ ที อ่ะ นะครับเป็นยาง เอ ที ที่เงียบวิ่งดีนะครับมีความคงทนนะครับมาพร้อมกับสเปค สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวแก้มนะครับตัวนี้ก็เป็น ครีบระบายความร้อนนะครับตัว ครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้นะครับด้านข้างก็จะมีเตือนนะครับจุดบอดนะครับหรือว่า blind spot นั่นเอง ฟิล์ม นะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับที่ลูกค้าติดนะนะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็อัปเกรดฟิล์ม เอา นี่ นะครับเป็น เอ่อเซรามิกเป็นของ Blaupunkt นะครับ ดูสินี่ดูมองออกไปนะ นะครับอันนี้มันมีไฟให้มันสว่างไงลองมองเห็นไหมครับ สว่างไหมเนียนเนียนมาก นะครับเนี่ยผมให้ดูนะแอนตาร์กติกานะครับลูกค้าบอกติดทั้งทีก็จัดไปเลยครับตัวท็อป แล้วดูตอนมองจากข้างนอก นี่ นะ สวยงามนะครับ นะ มาดูนะครับมือเปิดนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มี กุญแจอยู่ที่ตัวบันไดนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับมีตัวกันลื่นนะครับนี่เป็นบันไดอลูมิเนียมตัวกันลื่นเห็นไหมเป็น finger close กันลื่น นะครับตัวนี้ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ ตัวต่อไปเป็น composite แล้วนะ มีสติ๊กเกอร์ นะครับคำว่า Raptor นะครับแล้วก็ดูนะด้านหลัง เป็น one link นะครับแล้วก็มีถัง AdBlue เนาะถัง AdBlue AdBlue เราก็มีเติมไปให้อยู่แล้วนะครับ เติมไปให้อยู่แล้วเนาะเต็มไปอยู่แล้วแล้วก็ เเราจะมีเติมให้ลูกค้าอีกสองแกลลอนนะครับก็เหมือนสองถังอะนะครับถังหนึ่งไปกับรถนะครับสองแกลลอนก็จะเทียบเท่ากับอีกหนึ่งถังรถนะครับ สติ๊กเกอร์แท้ครับ Raptor ก็จะเป็น ตัว ขอบกระบะแบบนี้ ตัว Raptor ไม่มีบันไดเหยียบนะ นะครับจะเป็นแบบนี้เลยไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี นะครับนี่เห็นปะจะมีตัว Blind Spot อยู่ในนี้ มาด้านหลัง นะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝั่งที่โลโก้มีคำว่า Raptor นะฮะแล้วก็ ตัว กันชนท้าย นะครับนี่ กันชนท้าย จะเป็นแบบนี้ ตัวที่มีระบบช่วยจอดเนี่ยนะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้าหกหลังหกนะ เห็นไหม มีห่วงลากด้านหลังด้วยนะครับสำหรับตัว Raptor ก็ครบครันนะฮะฝาท้ายผ่อนแรง นะครับแล้วก็ตัวใหม่ก็จะมีที่เปิดขวดที่แขวนถุงนะครับแล้วก็ไฟท้ายกระบะมีนะครับปลั๊กไฟสิบสองโวลต์เนาะ สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านมีนะ นะ พยางแท้ นะครับพยางแท้ มี แอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟบ้าน ตัวนี้มาครบนะครับ มีที่เท้าแขนนะ โทนภายในเป็นดำหมดเลย นะครับคันนี้ก็ทำเป็นกระจกออโต้สี่บานแล้วนะครับแต่สาธิตไม่ได้เพราะเพิ่งติดฟิล์มนะ นะผมทำให้นะครับ นะด้านข้างนะเป็นหนังกลับ นะครับดูความสวยงามนะไฟไฟเห็นไหมไฟตกแต่งห้องโดยสารหรือ ambient เป็นสีแดงนะครับ เป็นหนังหมดเลย นะ เติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะครับนี่ชุดควบคุมกระจกเนาะต่อต่อไปนี้เป็นออโต้ทุกบานนะครับยันข้างหลงข้างหลังนะมือเปิดเป็นแบบซ่อน scuff plate จะมีมาอยู่แล้วนะครับคู่หน้าเบาะไฟฟ้ารุ่นนี้ยังเป็นคู่หน้าสิบทิศทางนะ นะครับนี่นะ เนี่ยพวกนี้เป็นสลับ ก็สวยงามนะ เดี๋ยวก็ล้างแล้ว พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีความแม่นยำเลยเป็น push start มีที่วางแก้วนะครับเห็นไหมเปิดไฟท้ายกระบะเปิดไฟตัดหมอกแล้วก็หรี่แสงหน้าจอนะครับคำว่าหรี่แสงหน้าจอคือเขาต้นเขาจะหรี่เขาจะหรี่ จอเรือนไมล์กับจอนี้พร้อมกันนะ นะฮะ เห็นไหมจอเรือนไมล์นะครับของ Raptor ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผม ผมตั้งไปยังวะผมตั้งแล้วเนาะ <laughs> ถามตัวเองก่อนเนี่ยเห็นไหมครับมีวัดแรงดันลมยางสถานะออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยครับพวก AdBlue นี่เห็นไหมพวกหน้าจอ Raptor เนี่ยก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ระดับ AdBlue อะไรก็มีหมดนะครับ จอกราฟิกสวยนะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี เก๊ะเป็นสองชั้นนะครับแล้วก็ไฟแบบนี้ รุ่นนี้ยังมีกุญแจล็อกนะ นะครับรุ่นนี้ยังมีกุญแจล็อกนะรุ่นต่อไปไม่มีแล้ว นะครับจอกลาง สิบสอง นิ้วครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับตัว Ford Pass แน่นอนครับเป็นเกียร์ออโต้สตาร์ทรถได้ดับรถได้นะฮะ ตัวนี้มีสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับแล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินนะฮะเมื่อเกิด อุบัติเหตุแอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้าเล่น manual ได้นะ บวกลบ manual ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า คันนี้ยังมีระบบช่วยจอดนะครับมีระบบ Auto Start Stop มีโหมดออฟโรดนะครับที่จับเรื่องของเส้นล้อหน้านะครับมี ควบคุมความเร็วลงเขาอะไรพวกนี้นะครับมีหมดเลยนะ diff lock มี นะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยของเราเป็นแบบ part time ที่สามารถเลือกเป็น โฟร์ เอ ได้นะครับอ่าบางคนเรียก all wheel drive นะ แล้วก็โหมดการขับขี่มีเจ็ดโหมดนะครับก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดไฟให้มันก็เลยไม่ก็จะมีเจ็ดโหมดนะครับมีโหมดปกติมีโหมดสปอร์ตมีถนนลื่นมีโคลนร่องมีทรายมีบาฮาแล้วก็มีไต่หินนะครับไม่มีคำว่าประหยัดนะเราไม่คุยกันใน Raptor นะ ไม่มีนะครับแล้วก็เนี่ย เป็นหนัง นะครับมีที่วางของชั้นบน นะครับ ก็ครบ คันนี้ใส่เรื่องของพวกโช้คด้วยนะ อ๋อนี่รับประกันฟิล์ม อ่ะคันนี้ก็ ใส่โช้คหน้าโช้คหลัง นะครับ มาพร้อม แหม่ สวยงาม ก็ท่านใดสนใจนะครับตอนนี้ถ้าสนใจที่เป็นสเปคแบบนี้นะครับรีบจับจองนะเพราะถ้าเปลี่ยนสเปคแล้วนะครับ มันหายากแล้วจริงๆนะนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ